จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สองร้อยห้าสิบห้า
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจมีเนื้อหาล่อแหลมบ้าง ฮ่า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 เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ฮ่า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 ขอบคุณครับ
เฮ้อ เจ้าแน่ใจแล้วอย่างนั้นหรือ ข้าแน่ใจแล้วเจ้าค่ะ หลี่ยุนเจ้านั้นเป็นยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงที่อยู่ข้างกายของอัครมเหสี เขาคนนั้นได้ฝึกฝนเคล็ดวิชาที่เกี่ยวกับรากฐานของลัทธิเต๋ามานานมากแล้ว ตัวเขาได้ฝึกฝนศิลปะลึกลับบางอย่างมาด้วย มันเป็นวิชาที่มีแก่นแท้มาจากความชั่วร้าย แม้ว่าจะหลงเดินทางผิด แต่นั่นกลับไม่ใช่โชคร้ายสักทีเดียว พลังวรยุทธ์ของเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด แต่ว่าหลายปีต่อมาสำนักเต๋าก็เลือกที่จะขับไล่เขาออกจากสำนัก เพื่อรักษาชื่อเสียงอันดีงามที่มีเอาไว้ หลายปีต่อมาคนคนนี้ได้กลายเป็นยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ไปได้ ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าหลี่ยุนเจ้าจะเป็นยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงถึงขนาดนี้ ตัวข้าไม่คิดว่าการที่ข้าไม่รู้จักยอดฝีมือนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกมากมายนัก เพราะว่าที่พระราชวังนั้นเต็มไปด้วยเหล่ายอดฝีมือ และตลอดเวลาชีวิตของจีเทียนเต้า เขาก็ไม่ได้ไปที่พระราชวังอยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าจะไป แต่เขาก็ไม่ได้ไปเพื่อต่อสู้ ในฐานะที่ข้านั้นถือว่าเป็นปรมาจารย์จอมวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ตัวข้าจะเป็นศัตรูกับทางพระราชสำนัก ถ้าหากว่าข้าไม่ได้เข้ามาอาศัยของร่างจีเทียนเต้า บางทีจีเทียนเต้าก็คงจะถูกทางพระราชสำนักจัดการไปแล้วก็เป็นได้ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้เลย อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องคาดไม่ถึงที่ยอดฝีมืออย่างลียุนเจ้าจะต้องกลายเป็นขันทีในพระราชวังแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เขาคงจะต้องเสพสุขเป็นอย่างมาก ไม่ว่าเขาจะเป็นเพียงขันทีก็ตาม ถึงแม้ว่าเขาจะถูกตอนไป แต่เขาก็ไม่มีทางเลยที่จะอยู่อย่างยากลำบาก น่าเสียดาย น่าเสียดาย ถึงแม้ว่าเขาจะมีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่ถึงแบบนั้นการเสียความเป็นชายไปก็ไม่อาจที่จะหาอะไรมาทดแทนได้ ทำไมก่อนหน้านี้หลี่หยุนเจ้าจึงได้พยายามทำร้ายเจ้ากันล่ะ ศิษย์เองก็ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะ ช่างมันเถอะ เจ้าก็พักผ่อนสักสองวันซะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ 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 นี่ท่านอาจารย์เป็นห่วงข้าอย่างนั้นเหรอ อะแฮม อะแฮม เหลือเชื่อมาก รู้สึกว่าตอนนี้ข้าจะค่อยๆหายใจได้อย่างปกติอีกครั้ง เอ๊ะ นี่ข้าหายแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่มั้งไม่น่าจะหาย น่าจะเป็นโรคปอดบวมมากกว่า <laughs> บวมซะขนาดนั้น <laughs> นี่มันเหลือเชื่อมาก ในตอนแรกข้าพบพิษเย็นนี้ข้าคิดมาตลอดว่ามันเป็นผลมาจากการฝึกเคล็ดวิชาหยกเจิดจรัส ทั้งความร้อนและความเย็นทั้งสองอย่างล้วนเป็นพลังที่ข้าจะต้องควบคุมให้ดีในการฝึกเคล็ดวิชานี้ แต่หลังจากที่ข้าฝึกฝนตัวเองไปถึงจุดจุดหนึ่งร่างกายของข้าก็ถูกน้ำแข็งเข้าปกคลุม แม้ว่าข้าจะคิดว่าความเย็นเหล่านี้มันมาจากเคล็ดวิชาหยกเจิดจรัสแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้เลยแม้แต่น้อยที่แท้สาเหตุทั้งหมดเป็นเพราะพิษเย็นที่มาจากฝ่ามือพลังหยินแห่งความมืดนั่นเอง ตอนนี้ข้าสามารถเดินพลังลมปราณผ่านเส้นพลังลมปราณทั้งแปดได้แล้ว การเดินพลังลมปราณของข้าราบรื่นไร้อุปสรรค เมื่อนึกถึงคำพูดของอาจารย์ก่อนหน้านี้ นั่นมันทำให้ข้ารู้สึกผิดเป็นอย่างมาก พักผ่อนให้เต็มที่ซะนะเจ้าคงจะทุกข์ทรมานมากพอแล้ว ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้รับมาทั้งหมดนี่ มันเทียบไม่ได้เลยกับการที่ข้านั้นคิดทรยศผู้เป็นอาจารย์
ติ๊งท่านได้ชี้แนะเจ้าเย่ได้สำเร็จได้รับแต้มบุญสองร้อยแต้ม
นี่ก็ถือเป็นคำชี้แนะด้วยอย่างนั้นเหรอ การที่ผู้อาวุโสสั่งสอนผู้เยาว์การที่ผู้ที่แข็งแกร่งชี้แนะให้กับผู้ที่อ่อนแอ สิ่งนี้มันก็ถือเป็นการชี้แนะด้วยสินะ หลังจากนั้นลู่โจก็ได้เดินทางมาถึงศาลาใหญ่ตำหนักม่อเทียน นี่ผู้อาวุโสฟานเจ้ารู้จักกับลียุนเจ้าดีหรือไม่ ข้าเคยติดต่อกับคนของทางพระราชสำนักหลังจากที่ข้าออกจากสำนักแห่งความบริสุทธิ์ไป ถ้าหากจะให้พูดความจริงแล้วก็ ในตอนนั้นข้าได้เข้าร่วมกับกองทัพข้านั้นเป็นทัพหน้าของเหล่ากองทัพข้าได้สังหารศัตรูไปนับไม่ถ้วนที่รงเปยเพราะเหตุนี้เองข้าจึงไม่ค่อยได้ข้องแวะอะไรกับคนของพระราชสำนักมากนักข้าก็เลยไม่ได้รู้จักอะไรกับหลี่ยุนเจ้าเป็นอย่างดี โอ้โหไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะเนี่ยว่าขอทานหน้าตาสกปรกคนนี้ครั้งหนึ่งเขาเคยมีภูมิหลังที่น่ายกย่องแบบนี้ได้ แม้ว่าการที่ผู้ฝึกยุทธจะเข้าร่วมกับกองทัพได้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ถึงแบบนั้นผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ก็มักจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกตนของตัวเองเท่านั้น มีใครจะเอาเพิ่มอีกไหม โดยปกติและจะมีผู้ฝึกยุทธยอดฝีมือเพียงแค่ห้าหกคนเท่านั้นที่อยู่ท่ามกลางทหารธรรมดากว่าหมื่นชีวิตและยังมีผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ที่อยู่ในกองทัพอีกด้วยผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นล้วนเป็นผู้ฝึกยุทธที่ไม่มีพรสวรรค์หรือความสามารถในการฝึกตนมากเท่าไหร่นักเมื่อเห็นว่าหนทางแห่งการฝึกตนมันเต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะแบบนั้นทุกคนก็เลยเลือกที่จะเข้าร่วมกองทัพเพื่อแสวงหาความสำเร็จแทนไม่มีใครคาดคิดเลยนะว่ายอดฝีมืออย่างฟานหลีเทียนก็เลือกที่จะเข้าร่วมกองทัพด้วยเช่นเดียวกัน ไม่มีใครเอาเพิ่มอีกแล้วสินะ ด้วยระดับพลังวรยุทธ์ของเจ้าเจ้าจะต้องชิงความได้เปรียบของสงครามในครั้งนั้นมาได้แน่ๆ สำหรับเจ้าเรื่องการแสวงหาชื่อเสียงก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรมันคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นเหรอที่เจ้าเอาชื่อเสียงของเจ้าไปกับการทำสงครามแบบนั้น อ๋อจากคำพูดของท่านปรมาจารย์รู้สึกว่าความหมายที่ท่านปรมาจารย์ได้พูดถึงคือเขาอยากจะรู้ว่าทำไมตาแก่ฟานหลีเทียนนั่นเขาถึงได้กลายเป็นขอทานเฒ่าไปทั้งๆที่สร้างคุณงามความดีในสงครามครั้งใหญ่แท้ๆหลังจากที่ข้าออกจากสำนักแห่งความบริสุทธิ์ไปวรยุทธ์ที่ข้ามีก็เริ่มถดถอยลงอย่างรวดเร็วเมื่อถึงตอนนั้นข้าก็ไม่ได้เป็นยอดฝีมืออีกต่อไปแล้วล่ะ นี่ท่านผู้อาวุโสฟานสำนักแห่งความบริสุทธิ์ได้ทำอะไรกับท่านเอาไว้อย่างนั้นหรอ นั่นมันไม่ใช่ประเด็นที่พวกเราพูดคุยกันตอนนี้หรอกนะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องไปเยี่ยมเยียนที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซะแล้วล่ะ ถ้าหากท่านจะทำแบบนั้นข้าเองก็ยินดีที่จะไปกับท่านด้วย เอาล่ะพวกเจ้าแยกย้ายได้ ข้าขอตัวเจ้าข้าข้าน้อยขอตัวขอรับท่านปรมาจารย์ข้าเองก็ต้องขอตัวด้วยเช่นกัน ตอนนี้ข้ารู้สึกแปลกประหลาดใจเล็กน้อยเหมือนกันนะที่ศาลาจินถิงซานได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ในตอนนี้ศาลาจินถิงซานได้เป็นในแบบที่ควรเป็นแล้ว หยวนเอ๋อ เจ้าข้าท่านอาจารย์ ไปซ่อมแซมกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมซะ ศิษย์ทราบแล้วค่ะท่านอาจารย์ ย่ะย่ะตอกตอกตอก ท่านอาจารย์ศิษย์ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เจ้าสีได้ส่งข่าวอะไรมาบ้างหรือไม่ ศิษย์พี่สีไม่ได้ส่งข่าวอะไรกลับมาเลยเจ้าค่ะศิษย์พี่สีได้ออกเดินทางไปตั้งแต่เช้าตรู่ในตอนนี้ศิษย์พี่ก็คงจะเดินทางไปถึงเมืองทางตอนเหนือแล้ว ข้าเหนื่อยแล้วอยากจะพักผ่อน เจ้าค่ะท่านอาจารย์ถ้าหากเป็นแบบนั้นศิษย์ขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ ไอ้เจ้าลูกศิษย์คนนี้ข้าออกทางประตูไม่เป็นเรื่องไงกัน ข้าได้สูญเสียพลังพิเศษของเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ไปบางส่วนก็เพื่อที่จะช่วยขับพิษเย็นที่มีอยู่ในร่างกายของเจ้าเย่ออกมา ข้าในตอนนี้จำเป็นต้องเติมพลังพิเศษเป็นเวลาสองวันด้วยกัน ถ้าหากว่าไม่มีการ์ดพลังวิเศษแล้วก็ไพ่ตายสุดท้ายที่ข้าจะใช้ได้ก็คือพลังของเคล็ดวิชาสอนสวรรค์นี่แหละ สำหรับเรื่องราวของอดีตของเจ้าเย่การที่จะสืบสวนเรื่องนี้ต่อไปได้จำเป็นต้องรอไปก่อนเท่านั้น สองวันต่อมาที่เมืองทางตอนเหนือชั้นสามของร้านอาหารสายลม ครั้งหนึ่งเมืองทางตอนเหนือแห่งนี้ก็เคยเป็นเมืองหลวงชั่วคราวก่อนที่ต่อมาจะย้ายไปที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้วมันมีเพียงแค่ภาพอันเคยรุ่งโรจน์ในอดีตของเมืองหลวงที่ถูกทิ้งเอาไว้เท่านั้น หนูขโมยทั้งห้าได้ทำให้เมืองทางตอนเหนือแห่งนี้ตกอยู่ในความวุ่นวายยิ่งไปกว่านั้นยังมีกองทัพกบฏที่ก่อความวุ่นวายจนเกือบทำลายเมืองแห่งนี้ไปอีกด้วย แต่นั่นไม่ใช่ภัยพิบัติสุดท้ายที่ทำให้เมืองแห่งนี้ล่มสลายไป ชะตากรรมอันเลวร้ายได้มาอยู่ที่เมืองทางตอนเหนืออีกครั้ง ท่านเจ้าสำนักตอนนี้คนของเราได้ซ่อนตัวอยู่ที่แห่งนี้กันพร้อมแล้วขอเพียงแค่คำสั่งของท่านเท่านั้นพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวทันทีขอรับ ฉีซิงเจ้าอยู่กับข้ามานานเท่าไหร่แล้ว สิบปีแล้วขอรับ เป็นเวลาสิบปีแล้วอย่างนั้นสินะ ท่านเจ้าสำนักข้าเคยสาบานเอาไว้แล้วว่าข้าจะติดตามท่านไปจนวันตายขอรับ ฉีชิงบอกข้าทีสิว่าข้าทำผิดอะไรไปหรือเปล่า ทำไมท่านเจ้าสำนักถึงได้ถามแบบนั้นกันล่ะขอรับที่สำนักแห่งความมืดของพวกเราอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ทุกๆอย่างมันก็เป็นเพราะความสามารถของท่านเจ้าสำนักทั้งนั้น พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่รู้ซึ้งถึงบุญคุณของท่านเป็นอย่างดีถ้าหากไม่มีท่านก็คงจะไม่มีใครหยุดผู้ฝึกยุทธนับหมื่นในโรงเปยได้ท่านคือผู้ที่สนับสนุนและอยู่เบื้องหลังท่านหยูเจิ้งไห่เจ้านิกายโยหมิงมาโดยตลอดและท่านก็ยังเป็นคนเผาป่าแห่งความมืดไปอีกด้วย พอได้แล้ว ทุกครั้งที่มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เย่ฉีชิงก็มักจะคิดว่าตัวเขานั้นกลายเป็นสมบัติล้ำค่าอะไรบางอย่างของข้าไปซะได้ บางทีเรื่องทุกอย่างอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของข้าก็ได้นะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ข้ารู้สึกว่าเรื่องทุกอย่างมันเกินที่ข้าจะสามารถควบคุมได้แล้ว ท่านเจ้าสำนักท่านจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปไม่ได้ ท่านเจ้าสำนักข้าจะไปสังหารทุกคนที่ท่านสั่งให้ข้าสังหารข้าจะไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยถึงแม้ท่านจะให้ข้าไปสังหารคนที่ศาลาจินถิงซานก็ตาม สามหาว ท่านเจ้าสำนักข้าพูดออกมาโดยไม่ทันได้ยังคิดได้โปรดอย่าถือสาข้าเลยนะขอรับ ลุกขึ้นยืนซะ ขอบคุณมากขอรับท่านเจ้าสำนัก ไอ้พวกหนูขโมยทั้งห้าแห่งเมืองทางตอนเหนือเมื่อไรพวกเขาจะมาถึงกัน พวกเราได้นัดกันเอาไว้ว่าจะพบกันในเช้านี้ ท่านเจ้าสำนักข้ารู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างขอรับ พูดมาซะ หนูขโมยทั้งห้าได้ชิงเสื้อคลุมวิถีเซนมาจากศิษย์น้องแปดของท่านโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่จะต้องทำให้ท่านผู้อาวุโสโกรธเป็นแน่ถึงยังไงซะศิษย์น้องแปดของท่านก็ ข้าเข้าใจความหมายที่เจ้าอยากจะพูดดี เจ้ากังวลว่าศิษย์น้องแปดของข้าจะเปิดเผยที่นัดพบออกไปอย่างนั้นสินะ ท่านเจ้าสำนักช่างเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากจริงๆท่านเจ้าสำนักนับว่าเป็นผู้ที่สนิทสนมกับศิษย์น้องแปดของท่านมากที่สุดแล้วท่านเจ้าสำนักพวกเราควรจะหยุดใช้จุดนัดพบที่พวกเรามีบางจุดดีไหมขอรับข้ากังวลว่าท่านผู้อาวุโสกำลังจะส่งใครบางคนมาด้วยความโกรธแค้นก็เป็นได้ มีแค่ศิษย์พี่สี่ของข้าเท่านั้นแหละที่ยากที่จะรับมือที่สุด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เขาก็ทำอะไรข้าไม่ได้อยู่ดี แล้วถ้าหากว่าท่านผู้อาวุโสมาที่นี่ด้วยตัวเองล่ะขอรับ สิ่งที่เราจะทำหลังจากนั้นมันง่ายมาก ก็คือการรีบหนียังไงล่ะ ท่านเจ้าสำนักพูดมาแบบหน้าตาเรียบเฉย ข้าก็เข้าใจอยู่หรอกนะว่ามันไม่น่าอายอะไรเลยสักนิด ท้ายที่สุดแล้ว การที่จะหนีก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสักนิด การเอาชีวิตไปทิ้งคงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากยิ่งกว่า มาแล้วสินะ นั่งลงก่อนสิ ว้าวท่านเจ้าสำนัก ท่านช่างเป็นคนที่มีสายตาเฉียบแหลมยิ่งนัก